เนี่ย สินทรัพย์จะไหนจะมาแรง อันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะต้องพิจารณาอย่างยิ่งแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้ารอให้ฟ้าโปร่งโล่งใสเนี่ย มันก็จะเจอเหตุการณ์ที่สินทรัพย์มันขึ้นมานะคะ
ครับ
แต่ถ้าเราจะหาโอกาสมันก็จะยังมีโอกาสที่เหลืออยู่ตรงไหนบ้าง
ครับใครพลาดไปตอนช่วงเดือนตุลานี่ถือว่าไม่ทันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
หุ้นขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับ
ขึ้นมาเร็วและแรงนะคะเดี๋ยวเราก็ยังยังหาโอกาสกันอยู่นะคะ
ครับ
ถึงแม้จะขึ้นมาขนาดนี้แล้ว โอกาสยังอยู่นะคะ แล้วก็หุ้นจีนยังร่วงไม่เลิกเนี่ยจะเป็นโอกาสหรือเปล่า มีข่าวอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าอย่างอย่างที่เราทราบนะคะ จีน ไทย เวียดนามเนี่ย ก็ยังเป็นแชมป์ที่ผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในโซนนี้นะคะ แล้วหุ้นโลกเขาไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ดังนั้นการที่จะหาโอกาสเราอาจจะกลับมามองในตลาดที่ยัง laggard อยู่นะคะ เราเข้าหัวประเด็นแรกเลยค่ะ
ครับ ก็เฟดส่งสัญญาณจบดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ สินทรัพย์ไหนจะมาแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองของนักลงทุนผ่านดัชนี Fear and Greed กันก่อนนะครับ Index เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ คือโลภขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ต่างจากเดิมมากๆเลยนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้วนะครับ แล้วใน dot plot ล่าสุดครับ ก็สะท้อนนะครับว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ย สาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และ สี่ ครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และใน policy statement ครับ ก็ให้มุมมองต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจว่าอาจจะชะลอตัวครับ มองแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับ น่าจะเกิด soft landing แต่ก็ไม่ตัดความเสี่ยงที่จะเกิด recession ออกไปนะครับ ขณะที่ตัวเลขการจ้างงานก็ยังแข็งแกร่งครับ แนวโน้มเงินเฟ้อก็ผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่ในระยะต่อไปนะครับ ก็ต้องดู data dependent อยู่ดีครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่อง soft landing hard landing นี่คุยกันมาเยอะแล้วนะคะ แม้แต่เฟดเองก็ฟันธงแล้วนะคะ ว่าเศรษฐกิจเนี่ยแนวโน้มจะเป็น soft landing นะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะคะ ทีนี้ในแง่ของ dot plot เนี่ยลดดอกเบี้ยก็คง เอ่อ อย่างที่บอกเราจะเห็นการลดดอกเบี้ยถึง เจ็ด ครั้งนะคะ เอ่อ ปี สองสี่ สาม ครั้ง ปี สองห้า สี่ ครั้ง ทีนี้ดอกเบี้ยค่ากลางของปี สองสี่สองห้า เนี่ยลดลงไปเยอะมากเลยนะคะ สี่จุดหกสองห้า นะคะ สำหรับปี สองสี่ แล้วก็ปี สองห้า อยู่ที่ สามจุดหกสองห้า นะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวความน่าสนใจของสินทรัพย์เสี่ยงนั่นเองนะคะ แล้วตัวเงินเฟ้อที่ลดลงมาเนี่ย เอ่อ ตามข่าวที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ราคาน้ำมันนะคะ ที่ลดลงอย่างมาก แต่จริงๆเศรษฐกิจสหรัฐก็ยัง เอ่อ เรื่องของเงินเฟ้อยังกดดันในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ ค่าเช่าอะไรต่างๆเนี่ยขยับขึ้นมา ทีนี้ถ้าสองตัวแปรหลักเนี่ย เอ่อ ลงได้ทั้งคู่นี่ก็คือเงินเฟ้อก็อาจจะลงเยอะกว่านั้นอีกด้วยซ้ำนะคะ แล้วตัวที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของการเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยที่เห็นชัดนี่คือวันเดียวนี่ทองปิดพุ่งมาถึง สี่สิบเจ็ดจุดหก เหรียญเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทองอยู่เหนือ สองพันสามสิบหก เหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่กระโดดขึ้นมาอย่างมาก รับข่าวเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ดาวโจนส์นี่ก็ขึ้นมาถึง ร้อย จุดเลยนะคะ ซึ่งตัวเลขของดาวโจนส์ที่ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ เอ่อ การที่เฟดส่งสัญญาณนั่นเองนะคะ ซึ่ง ในวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ten year Treasury yield นะคะ ซึ่งลงไปต่ำกว่า สี่ ถ้าเราจำได้เนี่ย ten year Treasury bill เอ่อ yield เนี่ยเคยไปแตะระดับ ห้า ด้วยนะคะ อันนี้ต้องเรียกว่าลงอย่างแรง ทีนี้ตัวเลขที่เกิดสะท้อนมาจากยอดค้าปลีกนะคะ ที่ มีตัวเลขที่ขยับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะ เท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้เรามาดูดัชนีสำคัญกันนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ทาง NASDAQ นะครับ Year to date นะครับ บวกขึ้นมาถึง สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ Dow Jones นะครับ บวกขึ้นมา สิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ถือว่า นิวไฮ กันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดัชนีอะไรก็ตามของสหรัฐนะคะ เป็นทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี NASDAQ นะคะ NASDAQ ดูจะ โดดเด่นที่สุด
สดใสครับ
ค่ะ สี่สิบเอ็ด นี่เราก็ไม่เห็นมานานแล้วเนาะ แล้วก็แต่คนที่ลงทุนอยู่ในกองทุนต่างๆ ก็ยังบอกว่าขาดทุน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะคะ อย่าลืมว่าตอน ขาลงนี่ต้องเรียกว่าลงแบบลงลิฟต์นะคะ ขาขึ้นนี่ขึ้นบันไดกันอยู่นะคะ ก็อดทนกันนิดนึงนะคะ สำหรับนักลงทุนที่มีการลงทุนในกองสหรัฐนะคะ แล้วก็ก็ถือว่าดีขึ้นถ้าเทียบกับกองจีนนะ ตอนจีนนี่ ยังมองไม่เห็นสัญญาณที่จะเป็นบวกเลยนะคะ ตัวเลขก็ยัง มี ถึงแม้ตัวเลขที่ออกมามีแนวโน้มที่ดีหลายอย่างนะคะ แต่หุ้นจีนยังไม่สะท้อน แต่วันสองวันนี้มันก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ten year Treasury yield นิดนึงค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หลังจากเฟดเนี่ยส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว Treasury Yield นะครับ สอง ปีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า ปีนะครับ อยู่ที่ สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ ปีอยู่ที่ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ สามสิบ ปีครับ อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ครับ นี้เรานำกราฟตัวของ สิบ ปีมาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าปักหัวลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ ที่ไปแตะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะคะ เราจะมาดูว่า ถ้าเฟดจากที่เราประมวลสิ่งที่สรุปจาก เฟด แถลงการออกมาแล้วเนี่ย สินทรัพย์ไหนเนี่ยจะมาแรงนะคะ ถ้าลดดอกเบี้ยขนาดที่ว่า เจ็ด ครั้งใน สอง ปีเลยเนี่ยนะคะ คำแนะนำจาก เอส ซี บี ก็ มีความแนะนำว่าสำหรับนักลงทุนที่เสี่ยงได้ปานกลางถึงสูงนะคะ ก็จะไปที่ตราสารหนี้โลกนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เรา บอกให้นักลงทุนเข้าซื้อมาตลอดในช่วงไม่ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็เกิดจาก ประโยชน์ของตราสารหนี้ที่จะปรับตัวขึ้นหลังจากที่เฟดเนี่ยจบรอบขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะพอเฟดจบรอบขึ้นดอกเบี้ยก็คือเป็นขาลงของดอกเบี้ย
ครับ
ซึ่งเวลาดอกเบี้ยมันทิศทางขาลงเนี่ยราคาของตราสารมันจะขยับขึ้น นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนที่จับจังหวะที่ได้ประโยชน์จากการที่เฟด อยู่ในโหมดของการคงดอกเบี้ยแล้วก็ลดดอกเบี้ยในอนาคตค่ะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คืออัตราผลตอบแทนตราสารหนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ย สิบ ปีเลยนะครับ และก็เหมาะสำหรับการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนะครับ โดยเฉพาะที่อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยนะครับในปีหน้านะครับ อีกคำแนะนำหนึ่งของทาง เอส ซี บี นะครับ ก็คือหุ้นกลุ่มคุณภาพครับ ที่คาดว่าจะสามารถทนทานในสภาวะดอกเบี้ยสูงในช่วงปลายวัฏจักรวัฏจักรเศรษฐกิจได้นะครับ ก็กองที่แนะนำนะครับก็คือ เอส ซี บี จี ครับ กับ เอส ซี บี พี จี เอฟ นะครับ อีกคำแนะนำของ เอส ซี บี นะครับ ก็คือหุ้นไทยครับ ถึงแม้ว่าหุ้นไทยนะครับจะปรับตัวแย่ลงกว่าภูมิภาคนะครับ แต่กลับมองเป็นโอกาสในการทยอยสะสมครับ โดย เอส ซี บี นะครับ ให้มา สี่ ปัจจัยสนับสนุนครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือทิศทางหลังเฟดจบรอบดอกเบี้ยขาขึ้นครับ สอง นะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจขยายตัวสูงขึ้นจากปีนี้นะครับ แล้วก็ สาม ครับ คาดการกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับ กลับมาขยายตัวจากปีนี้ที่ติดลบครับ แล้วก็ สี่ นะครับ สำคัญมากเลยก็คือ มูลค่าความถูกแพงนะครับ อยู่ในระดับ สิบ ปีนะครับ น่าสนใจแล้วครับ
ค่ะ ก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย มีปัจจัยบวกหลายๆปัจจัยที่จะมาสนับสนุนนะคะ เพราะว่าอะไรที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่เป็นภาพลบนะคะ โดยสถิติของหุ้นไทยเนี่ยจะไม่ติดลบต่อเนื่องกันสองปีนะคะ แล้วอย่างที่เราทราบว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเรายังรอนโยบายจากรัฐบาลใหม่ ซึ่งตอนนี้ ตัวงบประมาณแล้วก็นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังไม่ผ่านนะ ยังไม่ได้ผ่าน ที่เป็นทางการนะ ตอนนี้เราต้องใช้งบตามเดิมของรัฐบาลชุดเก่ากันอยู่นะคะ ดังนั้น กว่าที่งบประมาณชุดใหม่และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องรอไปอีก สามถึงหก เดือนนะคะ แล้วก็ภาพของการส่งออกและการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะฟื้นตามวงจรเศรษฐกิจของไทยด้วย มันก็จะประจวบเหมาะกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะกลับมาในปีหน้านะคะนักท่องเที่ยวก็กลับมาการส่งออกปีนี้แย่ติดลบนะคะ ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่นักลงทุนต่างชาติขายทิ้งหุ้นไทยไปเกือบ สองแสน ล้านนะคะ ดังนั้นปีหน้าภาพของการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะทำให้การขายของต่างชาติเนี่ยชะลอลงแล้วก็หันกลับมาลงทุนในภูมิภาคนี้นะคะ เรื่องค่าเงินก็จะมีทิศทางที่ กลับกันกับปีนี้นะคะ ดังนั้นปัจจัยหลายๆอย่างที่สนับสนุนแล้วก็รวมถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ที่คาดว่าจะดีขึ้นนะคะ จากฐานที่ต่ำในปีนี้นะคะ ก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เอื้อสำหรับการลงทุนในหุ้นไทยค่ะ ดังนั้นถ้าในแง่ของทาง เอส ซี บี ก็จะมอง ในสามหลักนะคะ สามธีมหลักที่จะมานะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือตราสารหนี้โลกนะคะ สอง ก็คือหุ้นคุณภาพ สาม ก็คือหุ้นไทยนั่นเอง ก็คือฟันธงว่าเป็น สาม กลุ่มหลักที่จะได้ประโยชน์จากการที่เฟดคงดอกเบี้ยแล้วก็จะลดดอกเบี้ยในปีถัดๆไปค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำของทาง เอส ซี บี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำของทาง Eastspring กันบ้างครับ แต่ก่อนอื่นครับทาง Eastspring นะครับก็ฉายภาพปี สองสี่ ให้เราดูก่อนนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือการเติบโตทั่วโลกเนี่ยอาจจะชะลอตัวครับเมื่อได้รับรู้ผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นครับ สองครับตลาดเกิดใหม่นะครับมีมูลค่าที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ดูได้จาก Dollar Index เริ่มปรับตัวลงแล้วนะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับก็จะชะลอตัวลงเรื่อยๆนะครับ ในถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตราสารหนี้ Investment Grade นะครับและพันธบัตรรัฐบาลมีความโดดเด่นครับ และก็การยกระดับ เชิงโครงสร้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และก็การลงทุนที่ยั่งยืนนะครับมีโอกาส กำลังขยับขยายโตขึ้นครับ ซึ่งนำมาสู่คำแนะนำของทาง Eastspring นะครับ ซึ่ง Eastspring ก็ฉายภาพให้เราดูอีกครับว่าตอนนี้เฟดนะครับคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า นะครับ เป็นครั้งที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญครับ พาเวลก็ส่งสัญญาณชัดเจนยิ่งกว่าเดิมนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเสร็จสิ้นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ แสดงให้ในเห็นได้ใน dot plot นะครับ และก็มองว่าจะเกิด soft landing นะครับ ไม่ใช่ recession จึงแนะนำว่าให้ buy on dip ในหุ้นสหรัฐครับ และหุ้นเติบโตอย่างกองทุน อี เอส จี ซี จี ครับ และก็ อี เอส ยู เอส Tech ครับ และก็ยังแนะนำกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ อย่าง อี เอส Infra ครับ สำนัก สำหรับนักลงทุนนะครับ ที่ต้องการลดความผันผวนของ ของพอร์ตนะครับ ก็จะแนะนำเป็นกองทุนตราสารหนี้ครับ อย่าง ที เอ็ม บี จี เอฟ และก็ ที เอ็ม บี G Income ครับ
ค่ะ ถ้าดูสไตล์คำแนะนำของสองบลจ.ก็จะเห็นถึง มีความแตกต่างกัน แล้วก็มีความเหมือนกันในบางส่วนนะคะสำหรับถ้าหุ้นของทาง
ครับ
เอส ซี บี เนี่ยจะเน้นทางหุ้นคุณภาพนะคะ แต่ถ้าเป็น ของ Eastspring เนี่ยจะไปเน้นหุ้นเติบโตเลยนะคะ แล้วก็ไปเน้นหุ้น ยู เอส Tech นะคะ อย่างที่เราทราบว่า ยู เอส Tech ก็จะมีส่วนประกอบของ หุ้นเจ็ดนางฟ้าซะเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ตรงนี้เขาก็มองว่าผลประกอบการของบริษัทเหล่านี้ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็จะเห็นว่าแม้แต่ Apple เองก็ New High นะคะ แล้วก็หุ้นหลายๆตัวก็ยังมีโอกาสเติบโตนะคะ คนมองว่าหุ้น ยู เอส Tech เนี่ย เจ็ดนางฟ้านี่แพง เราเคยมาไล่เรียงกับทาง Eastspring ดูเนี่ย ตัว พี อี นี่ต่ำกว่าหุ้นไทยนะคะ หลายๆตัวเนี่ยยี่สิบกว่าเท่าเองนะคะ หุ้นไทยบางตัวที่บอกว่าเป็นหุ้นเทคเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เป็นหุ้นระดับ global นะคะ ตัว พี อี นี่ เจ็ดสิบ ก็มีนะคะ หกสิบ ก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในแง่ของการเติบโตรองรับแล้วก็ระดับ พี อี ของหุ้นเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แพงนะคะสำหรับหุ้นกลุ่มนี้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็อาจจะมีการชะลอตัวลงของระดับราคาได้นะคะ เพราะว่าถ้า NASDAQ ขึ้นมา New High ขนาดนี้ แล้วก็ดัชนีสำคัญของสหรัฐเนี่ย New High ทั้งสามตลาดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีแรงเทขายทำกำไร ดังนั้นเราก็เชื่อว่า นักลงทุนที่อยากจะลงทุนในกลุ่มเหล่านี้ตามคำแนะนำบลจ.ก็อาจจะต้องเป็นการทยอยสะสมนะคะ แล้วก็แนะนำหุ้น Eastspring จี ซี จี แล้วก็หุ้น Eastspring ยู เอส Tech นะคะ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานตอนนี้ปรับคำแนะนำเป็นซื้อแล้วนะคะ ซึ่งก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของเศรษฐกิจฟื้นตัว แล้วก็มีรายได้ประจำสม่ำเสมอ อย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม Infrastructure กลุ่ม Property เนี่ยก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะ เป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น ดังนั้นความน่าสนใจของกลุ่มนี้ก็จะลดลง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอกเบี้ยคง แล้วก็อยู่ในแนวโน้มทิศทางที่ลดลงเนี่ยการลงทุนในหุ้นหุ้นกลุ่มที่มีรายได้ประจำสม่ำเสมอ เหล่านี้เนี่ยก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือ ตัวตราสารหนี้โลกนะคะ ที่เป็น investment grade ระดับ ดับเบิล เอ นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทนทานกับเศรษฐกิจที่คนยังมีความเชื่อว่าอาจจะมีการถดถอยเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพสูงขนาดนี้ก็จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในยิวที่ยังสูงอยู่นะคะ แล้วก็ ทำให้ผ่านความผันผวนในช่วงที่เปลี่ยนผ่านของเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยได้ค่ะ
ครับ และในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรียกว่าเป็นปีแห่งการเลือกตั้งเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทาง เอส ซี บี เนี่ยได้รวบรวมข้อมูลมาไว้ ตรงนี้ครับ ทางหุ้นสหรัฐนะครับ และก็หุ้นเอเชียนะครับ มักปรับดีขึ้นหลังเลือกตั้ง ยู เอส ครับ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาครับ ส่วนหุ้นไต้หวันและหุ้นจีนนะครับ มักปรับตัวลงหลังการเลือกตั้งไต้หวันครับ และก็หุ้นอินเดียครับ มัก มักปรับตัวขึ้นแรงนะครับ ก่อนการเลือกตั้งในประเทศนะครับ ซึ่งคิดว่าอยู่ในช่วงกลางปีนะครับ และก็หุ้นอินโดนะครับ มักปรับตัวขึ้นแรงก่อนเลือกตั้งในประเทศด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ มีข่าวดีหลายประเทศนะคะ เพราะทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งก็จะมีเรื่องของ เอ่อ election rally ยกเว้นในส่วนไต้หวันกับจีนที่ เอ่อ ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยต้องจับตาดูว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยจะสามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนไว้ได้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นความเสี่ยงอันนึง แต่ถ้ามองในเรื่องของสหรัฐอินเดีย อินโด อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีของตลาดทุกตลาดเลยนะคะ ในเรื่องของ election rally ค่ะ แม้แต่ทางส่วน อี ซี บี เอง บี โอ อี บี โอ อี เองนะคะ ก็มีการคงดอกเบี้ย แล้วก็ดอกเบี้ยก็น่าจะเป็นทิศทางขาลง ตลาดหุ้นก็ เอ่อ อยู่ในโหมดของการปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งที่ เอ่อ ในโซนเหล่านั้นก็ดูจะเป็นโซนที่ แย่ที่สุดนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจของโซนยุโรป ดูเหมือนจะมีปัญหาที่สุด แต่ก็ราคาหุ้นกลับดีกว่าเอเชียด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็เลยมาคุยว่าหุ้นจีนยังร่วงไม่เลิก มีข่าวอะไรมาเพิ่มเติมไหม เพราะว่า เอ่อ คนที่ลงทุนก็หลายๆคนถอดใจไปแล้วนะคะ ขอขายออกก่อนดีกว่า เพราะว่าไม่ไหวแล้วกับข่าว บอกว่ามีข่าวดีออกมาตลอดเวลาจะมีมาตรการโน้นมาตรการนี้นะคะ แต่ข่าวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดจีนอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่หนักที่สุดในจีนนะคะ แต่ เอ่อ วันนี้นะคะ วันสองวันนี้หลังจากที่เฟด เอ่อ มีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย เอ่อ ข่าวของเหล่านี้เนี่ยกลับมาเป็นตัวที่ทำให้หุ้นจีนกระเตื้องขึ้นมาอย่างมากนะคะ เรามาดูเซี่ยงไฮ้ เอ่อ คอมโพสิต เซี่ยงไฮ้ ซี เอส ไอ สามร้อย ห่างเสงนะคะ ขึ้นมาทั่วหน้าเลยนะคะ ถ้าเราดูหนึ่งเดือนย้อนหลังกับ year to date ตัวเลขก็ยังลบนะคะ ของห่างเสงนี่เรียกว่าลบแข่งกับไทยเลยนะคะ ห่างเสงตั้งแต่ต้นปีลบไปถึง สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับไทยลบ สิบหกจุดห้าห้า ไทยนี่คือเป็นแชมป์โลกของตัวเลขติดลบไปแล้วนะคะ ดังมากเลยนะคะ สำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นแชมป์ไปแล้ว ในขณะที่จีนก็ไม่ฟื้นนะคะ จีนที่ เอ่อ พอที่จะดูดีหน่อยก็เป็น เอ่อ ทางฝั่งเซี่ยงไฮ้คอมโพสิต เซี่ยงไฮ้เอแชร์เหล่านี้ก็ลบน้อยหน่อย ลบประมาณลบสี่นะคะ มาเจอ ซี เอส ไอ สามร้อย ห่างเสงนี่ก็ เอ่อ อยู่ในระดับ สิบสองจุดแปดสี่ กับ สิบสี่จุดหก ก็ถือว่าหนักหนาสาหัส แต่วันนี้ breaking news ออกมาก็คือทางห่างเสงขึ้นมาถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหก ข่าวอะไรคะที่ทำให้ห่างเสงขึ้นค่ะ
ครับ ก็เป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับที่ออกมาดีกว่าคาดนะครับทำให้จีนในวันนี้นะครับปรับตัวโดดเด่นขึ้นในภูมิภาคเอเชียเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็
มี
sentiment ตามตลาดโลกด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราดู เอ่อ ภาพใหญ่ของทุกๆตลาดแม้แต่ของไทยเนี่ยก็ขึ้นมา สอง วันแล้วนะคะ หุ้นไทยก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีข่าวเรื่อง robot trade ซึ่งอาจจะมีการ เอ่อ ทบทวนนโยบายเหล่านี้ไหม แล้วก็หุ้นไทยก็ลงไปเยอะ หุ้นจีนก็น่าจะเป็น เอ่อ เรื่องราวเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นแชมป์ของการติดลบเยอะพอสมควรนะคะ ทั้งๆที่ เอ่อ ข่าวตัวเลขอะไรต่างๆเริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ อย่างตัวเลขการผลิตอุตสาหกรรมจีนนะครับโตเร็วที่สุดในรอบ สอง ปีเลยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับเพิ่มขึ้นมา หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกว่าเทียบกับปีก่อนนะครับ แล้วก็สูงกว่าคาดที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สูงกว่าในเดือนตุลาที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนยอดขายปลีกนะครับเพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อน แม้ว่าจะต่ำกว่าคาดที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การลงทุนในสินทรัพย์คงที่ครับ หรือว่า Fixed Asset Investment in Urban Areas นะครับ เพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยกว่าที่คาดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราการว่างงานนะครับ ก็คงที่อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในเดือนพฤศจิกายนครับ
ค่ะ เอ่อ จริงๆจีนมีอีกข่าวหนึ่งที่ตอนนี้น่าจะเป็นภาพที่เราไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็คือสีจิ้นผิง เอ่อ ไปเยือนเวียดนามเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งตรงนี้ข่าวก็บอกว่าเป็นเรื่องของการ เอ่อ สกัดอิทธิพลของจีนเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่เราทราบว่าในการประชุม เอเปก ที่ผ่านมาเนี่ย สีจิ้นผิงก็เอ่อบินไปเจอผู้นำสหรัฐ แล้วก็มีข้อตกลงอะไรกันหลายหลายๆอย่าง ซึ่งคนบอกว่าข้อตกลงเหล่านี้เนี่ยจีนไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายกับข้อตกลงตรงนั้นนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้เอ่อภาพใหญ่ที่มองออกไปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ ก็ดูที่จะเอ่อมีความเชื่อมโยงแล้วก็มีการอลุ่มอล่วยกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็หวังว่าเอ่อในปีหน้าทำให้ความสัมพันธ์เหล่านี้ถ้ามันไม่รุนแรงมากขึ้น แล้วก็การปรับตัวของเอ่อบริษัทจดทะเบียนอะไรต่างๆ ในเรื่องของการค้าขายระหว่างกัน มันก็จะน่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่านโยบายของสหรัฐเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้จีนเติบโตนะคะ ในขณะเดียวกันจีนก็ทราบว่ากำลังถูกตัดแข้งตัดขาอยู่ แล้วก็พยายามที่จะหาโอกาสในของเอ่อการที่จะมาทบทวนความสัมพันธ์ต่างๆ กับหลายๆประเทศ แล้วก็ทางผู้นำของเอ่อบริษัทเอกชนนะคะ ทางสีจิ้นผิง เอ่อที่ไปเจอกับผู้นำของบริษัทเอกชนก็ให้คำมั่นสัญญานะคะว่าจีนพร้อมสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนของบริษัทเหล่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าบริษัทเหล่านั้นจะมีการย้ายฐานการผลิตออกไปเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Tesla เองนะคะ หรือว่าทาง Microsoft เอง หรือว่าในส่วนของ Apple นะคะ ที่มีการย้ายฐานการผลิตไปในหลายๆประเทศนะคะ ซึ่งรวมทั้งรวมถึงอินเดียแล้วก็เวียดนามด้วย ในขณะเดียวกันสีจิ้นผิงก็ไปเยือนทางเวียดนามนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวอย่างหนึ่งที่เราก็จะเห็นภาพว่าทางผู้นำจีนเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ ในการที่จะรักษาความสัมพันธ์ในแต่ละประเทศแม้แต่ คู่ขัดแย้งหลักก็คือจีน ทางสีจิ้นผิงก็ยังบินไปเจอนะคะ ดังนั้นเราก็เชื่อว่า ในปีหน้านี้เราก็คงจะเห็นการปรับตัวที่ดีขึ้นของบริษัทต่างๆทั่วโลก แล้วก็ตอนนี้ข่าวในเรื่องผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนคงไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในเรื่องของการขึ้นลงของหุ้นในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นพ้นฤดูกาลของเรื่องการประกาศผลประกอบการแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องรอไปลุ้นผลประกอบการของ quarter สี่ แล้วก็ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่จะเปิดเผยใน quarter สี่ นะคะ ว่าจะมี อิทธิพลอะไรต่อเฟดในการขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่า หรือว่านโยบายการลดดอกเบี้ยของเฟดจะลดลงในเดือนมีนาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ เป็นนโยบายที่เราจะต้องมองไปข้างหน้าในปีหน้ากันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันโอกาสของการลงทุน ถ้าเราจะรอให้ทุกอย่างฟ้าโปร่งโล่งใสเนี่ย มันโอกาสมันไม่เกิดนะคะ วันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพในขณะเดียวกันในวันนี้เนี่ยถ้าเรามีเงินอยู่แล้วเราอยากจะหาโอกาสของการลงทุนในจังหวะนี้มันก็คือโอกาสนะคะ ตลาดจีนเป็นตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดที่ถูกนะคะ แล้วก็ถูกมากๆนะคะ เทียบกับตลาดอื่นรวมถึงไทยด้วย วันนี้เราก็เลยจะต้องมาคุยในเรื่องนี้เพื่อที่ให้ทุกคนเห็นโอกาสนั่นเองนะคะ ถ้าเรามาจับข่าววันต่อวันมากเกินไป แล้วมีความกังวลในเรื่องเหล่านี้มากเกินไป สุดท้ายการลงทุนก็จะไม่ได้โอกาสค่ะ ในเรื่องของราคาทองราคาน้ำมันอย่างที่เราเห็นเวลามันขึ้นนี่มันขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วมันสะท้อนข่าวอย่างรุนแรงเลยนะคะ ในเรื่องของราคาน้ำมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ก็ตกไปอย่างมากนะคะ
ครับ ตก year to date นะครับ ตกไปถึง สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่า ห้า วันที่ผ่านมานะครับ ก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่อง Berkshire Hathaway นะครับ เข้าไปซื้อ Oxy เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็การที่เฟดนะครับ ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย ก็มีมุมมองว่าเศรษฐกิจอาจจะเติบโตนะครับ ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย พุ่งขึ้นมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับ ส่วน Dollar Index นะครับ ก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ Year to date ก็ติดลบไป หนึ่งจุดห้าห้า ครับ ส่วนอีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับ ที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ Bitcoin ครับ ตอนนี้ Year to date นะครับ บวกขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ครับ